สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ID เกมออนไลน์ และบัตรเติมเกมต่างๆ มากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมงที่ ARC SHOP
อะครับตอนนี้ผมก็เกิดใหม่มาเป็นรอบที่เท่าไหร่ละรอบที่4แล้วนะดูซิว่า
เออพี่มีข่าวอีกแล้ว
เราจะรอดกันหรือเปล่า ก็เอาวะครับผม
<laughs> พี่เจอซากแล้ว
เออนั่นแหละครับเอาเลยพี่เอาให้อิ่ม
เอ้ย น้องชายพี่
<chuckles>
<laughs> ชีวิตนี้
อุ้ยโอ้โหทีเนี้ยเจอซากเยอะแยะเลยโอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย
เรายึดตรงที่มีซากเป็นหลักเลยทั้งนั้น
หรือว่า ได้ครับแสดงว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันของเรา
เดี๋ยวพี่ไปหาเราเอง
ผมไม่ถึงตรงนี้แหละโทษทีนะขอโทษนะพี่ผมไม่รู้ทำยังไง
ไม่เป็นไรชีวิต นี่แหละชีวิตรสชาติต้องมีบาดแผลความบาดเจ็บในจิตใจ
<chuckles> เอ้ย มัน <tsk> ผมว่าเมื่อกี้ตอนคุยกับพี่อ่ะ
เราคุยกันนะ
ก็
ก็ไม่ได้นานนะ
ก็สี่ห้าขีดก็ตอนนั้นผมรู้สึกว่าตอน8 โมงก็ประมาณ4 ขีดนะตอนคุยเสร็จอะตอนที่บอกว่าลงไปหาอาหารอะก็
อืม
3 ขีดตอนนั้นประมาณ3 ขีดกว่าๆถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าพอลงมาปุ๊บอะพี่มันหายหมดเลย
เราจะจดจำไว้ว่าถ้าหิวไม่ขึ้นเขา
ได้เลยพี่
ขอบทะเลอย่างเดียว
เราต้องอยู่ <chuckles> ได้เลย ถือว่าเราไปในจุดที่มันอับแบบไม่สปอนแน่เลยพี่ผมว่า
ถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วกัน เป็นประสบการณ์
ใช่เรายังเป็นเด็กอยู่ไง <chuckles> เดี๋ยวรอให้โตเลย เดี๋ยวผมก็เกาะตรงนี้ไปก่อน
พยายามเลาะตามขอบมาแล้วมองหาไอ้บ้านท่อนไม้เดิมอะ
อ่าครับ
แล้วพี่อยู่ด้านบนเหมือนเดิมที่เรานั่งกันอะ บนหน้าผา
ได้ครับ เดี๋ยวว่าตอนนี้ ผมอยู่นี่ดีกว่าผมว่าผมอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมเดินไปเดี๋ยวคงไม่มีอาหารอีกตรงนี้มันมีอาหารอยู่ เดี๋ยวผมเศร้าจริงหรือเป็นเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นพี่น่าจะเป็นเพราะผมเล่นไม่เป็นมากกว่านะแบบมันไม่ได้แบบถนัด ผมไม่ได้ถนัดมาก
เราอาจจะยังกะอาหารยังไม่ถูกมั้ง
ใช่ครับก็แบบ เพราะว่าเมื่อกี้ก็คิดไว้แล้วก็พี่บอกว่าประมาณ3 ขีดแต่ว่า3 ขีดของพี่กับผมมันไม่เหมือนกันไงน่าจะเป็นอย่างนั้น
เออใช่
ก็ไม่เป็นไรเรียนรู้กันไปฮิ
ตรง tracking และก็ stealth เนี่ยอย่าเพิ่งไปอัพนะมันเขาบอกว่ายังไม่มีฟีเจอร์นี้
อ่าครับ
อัพแล้วมันจะเสียฟรี
tracking กับ stealth
อันแรกอะ
โอเคครับอ๋อโอเค
จะอัพอะไรดีนะ
ก็ผมอัพเฉพาะ อัพอันนี้ก็ได้พี่ อัพให้เต็มไปเลยพวก Ember อะผมว่า
damage
อัพไอ้นี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่า Ember เกมนี้ก็หายากนะ
Ember ก็น่าสนใจ
เกมผมว่าหายากอะเกมนี้ Ember เนี่ย
หายากมันขึ้นช้า
ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าไอ้ตัวมาใหม่อะกี่หมื่น Ember ก็ไม่รู้
พี่อัพstrength แล้วกันเพราะว่าพี่จะเอาไว้ ดูแลเรา
โอเคครับ ได้เลยพี่ ผมก็อยู่แถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ๋อมันอัพได้แค่ 9
เนี่ย มันเต็มมันไม่ได้เต็ม10อะพี่
เต็ม 9 เต็ม9
อ๋อ
คือแต่ละช่องเนี่ยเราไม่สามารถอัพทั้งหมดได้อะมันล็อกไว้แค่9อ่ะเหมือนว่าเขาจะล็อกไว้ว่าอัพแต่ละอย่างได้แค่9แล้วก็
ครับ
ไอ้ตรง ไอ้หมวดหลักของมันอ่ะไอ้ tracking stealth ไอ้ agility อะไรพวกเนี้ยคือเราเลือกได้แค่3อย่าง
ครับ อ๋อก็อ๋อ
ใช่แล้วถ้าเราจะแยกเป็นอันอื่นไม่ได้อ่ะ
มันมีเต็มหน้า อ๋อครับ
แต่เกมนี้มันมีอะไรให้ทำไง
แล้วก็โต
เฮ้ยมันสามารถ reset skill ได้ว่ะ
อ๋อ
อ๋อเราสามารถเปลี่ยนเป็นสายอื่นได้เรา
แล้ว
reset skill ไปไว้สายอื่น
อ๋อแต่ว่ามันยังอยู่ใช่ไหมพี่ที่เราอัพไปแบบ
อ๋อ ไม่อยู่คือเรา
ยังอยู่ไหม
reset skill มันหายหมดเลย อัพ speed ดีกว่าเว้ย แล้วก็ stamina regen เอาไว้วิ่งหนีเวลามีปัญหาทิ้งน้องไว้ข้างหลังเอ้ยไม่ใช่
<chuckles>
<laughs> หยอกหยอกหยอก
กลับมารับด้วยนะได้พี่หนีไปก่อนเดี๋ยวกลับมารับด้วยถ้าผมรอดนะ <chuckles>
กลับมารับศพ
กลับมาคาบไปด้วย
อ่ะโตยังเราอ่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้วพี่
โอเค
อันนี้ครึ่งหนึ่งละเดี๋ยวพี่มาหาผมก็ได้
สามทุ่ม สามทุ่มในเกมก็ถึงเวลาของเราแล้ว
หึ โอเค
ถึงเวลาที่เราจะออก
แต่ว่า พี่ต้องมาหาผมละจังหวะเนี้ย <chuckles>
เราอยู่คนเดียวก็รอดนะเห็นไหมเราก็
เดี๋ยว
ล้างอาถรรพ์ตัวเองอะ
ไม่ ไม่ใช่หรอกพี่ผมอยู่กับที่ <chuckles> ผมอยู่กับที่
<laughs> อยู่กับที่
ใช่ตรงนี้เหมือนเป็นจุด drop ไอ้นี่ด้วยจุดไอ้เนี่ย respawn ของซาก
เราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงทางที่ดิบบี้มันฆ่าเราหรือเปล่าไอ้ตรงตอนที่เราตายตอนแรกอะ
ไม่ใช่อะตอนนี้คืออยู่ตรง <tsk> ผมอธิบายยังไงดี มันเป็นหุบมันเป็นเหวพี่ อยู่น่าจะเป็นอยู่ตรงกลางๆหน่อยตรงต้นไม้ล้มแล้วก็มันจะเป็น
พี่ต้องหันหน้าไปทางไหน
เอ่อ
location อะ
น่าตอนนี้ถ้าชื่อพี่อ่ะชื่อพี่อยู่ตรงทิศทาง W ครับผม ถ้าชื่อพี่นะของผมนะ
W อ่ะ เอ๊ะ
พี่น่าอยู่ตรง
ของเราก็อยู่ตรง
น่าจะมาทาง
W เหมือนกัน
เอา
นะ
<chuckles> ผมว่าแปลกๆอ่ะ
พี่อยู่ขอบทะเลที่เดิมเราพอจะมาได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวผมจะพยายาม
ไม่เดี๋ยวรอมืดก็ได้รอมืดแล้วค่อยเคลื่อนตัว
หรือเดี๋ยวไปเลยก็ได้ไหมพี่หรือว่าไงดีตอนนี้ผมครึ่งหนึ่งพอดีเลย
จะได้แบบ คือถ้าเห็นทะเลอะถ้าเห็นทะเลนี่ก็โอเคอะถ้าเราเห็นทะเลเราก็เจอกัน
อ่ะเดี๋ยวผมลองเดินไปนะเพราะว่าตอนนี้ผมอ่ะผมโดบเต็มนะอ่ะผมบอกพี่เลยผมโดบเต็มนะตอนนี้สองอัน
อะ ระวังแล้วกันนะ
โอ้พี่นี่โอ้โหซากเยอะแยะเลยอ่ะโอ้ยเห็นแล้ว <chuckles> ผม
พี่ก็เจอซาก
ใจสลาย อ๋อพี่ผมเจอแล้วนี่ข้างหลังขวามือ
ฮะ ขวามือเฮ้ยอยู่ไม่ไกลนี่หว่า
นี่ เจอแล้ว
<laughs> พี่เดินไม่กี่ก้าว
โอ้โหนี่ไงผม อยู่ในนี่อยู่ในนี่ผมอยู่ในนู่น
เย่เจอน้องแล้วเว้ย
โอเค
วันนี้น้องจะต้องล้างอาถรรพ์ให้ได้
วับ อ่า
อาหารเยอะจัด
นี่มีศพพอดี โอเคแต่กลับมาอีกครั้งนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เจอพี่บูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรช่วงวัยที่2ซับอดัล
อืม
ใช่ไหมพี่
ใช่วัยรุ่นวัยหนุ่ม
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นวัยหนุ่มนะครับตอนนี้ก็เหลือครึ่งทางแล้วตอนนี้เราจะมาเขาเรียกอะไรล้างอาถรรพ์กันนะคือเมื่อกี้ก็ไปแอบซุ่มมานิดนึงเนาะเพราะว่า
อ่า ก็ตอนนั้นก็ตายประมาณนี้แหละกำลังจะโต
<laughs> ใช่คือรอบนี้เราต้องรอดนะพี่บูมนะเพราะว่าคืนนี้เราต้องทำ
หวังว่า ใช่ ต้องรอด ภารกิจ
ภารกิจอันใหญ่หลวง
ก็คือการไปตายเอ้ย
เอ้ยไม่ใช่
เราต้องไม่ตาย
<laughs> เราต้องอยู่รอดเราต้องเป็น
เราเอาตัวเมียมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเราได้เห็นความแตกต่างนะฮะ เนี่ยเวลาตอนโตครับสีสันก็
อ๋อ
สุดยอดอะสวยงามอะสีเขียว
สีเขียวเลยตัวพี่บูมเนี่ยสวยแต่ตัวผมก็
pattern อย่างสวยอะลายสวยมาก สีตัวเมียจะออกสีน้ำตาลมากกว่า
ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่
แต่โคตรชอบรายละเอียดเกล็ดมันอะ ทำโคตรดีอะหนังย่นนะขาหนังย่นเพศนะฮะเพศมีแค่มันก็คงไม่รู้อะเพศอะไรอะ
พอซูมใกล้ๆอ่ะ พี่แต่พี่อยากรู้พี่ก็ต้องลองก้ม
อ๋อแต่ว่าเราคือเพศผู้นั่นแหละแต่ว่าถ้าดูตรงเนี้ยมันจะทะลึ่งแต่ ก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อ ใช่ <laughs> มันแบบถ้าพี่อยากรู้พี่ก็ลองก้มดูก็ได้นะ
<laughs> ก้มแล้วเมื่อกี้
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปกินซากก่อน
โอเค เราเติมพลังงาน
เดี๋ยวผมจะรายงานพี่ตลอดเลยนะว่าผมเนี่ยเหลือเท่าไหร่ละ
โอเค
เดี๋ยวไม่รอดอีก
ก็เดี๋ยวจะมืดแล้วนะฮะใกล้จะเอ้ยเราพี่ตกใจแล้ว
กินน้ำก่อน เอ้ยเดี๋ยวแต่ว่า
ก็จะ สามทุ่มครึ่งเนี่ยเราจะเริ่มจะออกล่าน้องภูก็น่าจะโต
พอดีเลยเพราะว่าตอนนี้ก็เหลืออีก4ขีดพอดี
วันนี้ต้องมีผู้โชคดีให้เราล่าเอ้ยผู้โชคร้ายให้เราล่าสักตัว
ใช่แล้วเราจะไม่เป็นผู้ถูกล่าเราจะเป็นผู้ล่าเขาเอ้ย
อ่า อ่า
ผู้ถูกล่า
เรา
ผู้ล่าเขา
เราต้องเป็นผู้ล่า
ถูกไหมพี่เราต้องเป็นผู้ล่าเราไม่ใช่ผู้ถูกล่า
ถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละถูกแล้วอันเดียวกัน
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แล้วถ้าหมาล่า
เราจะไม่โดน เฮ้ยอร่อยนะ
เออใช่พูดแล้วหิวอ่ะ
เผ็ดไปนิดนึง โอ้ยโอ้โหหิวแล้วกินก่อนตอนนี้
เมื่อกี้เราอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนั้นนะพี่ตรงข้างในเลย
ข้างใน
ไม่พี่ในถ้ำอะครับ นี่ซ้ายมือนี่ซ้ายมือนี่ในไม่ใช่ถ้ำดิในช่องแคบนี่ช่องแคบมะละกาเนี่ยตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยแล้วก็มันจะเป็นหน้าผา อยู่ในนี้ก็ได้นะพี่ผมว่ามันเป็นจุด respawn พอดีเลยอะเพราะว่ามันเป็นซาก
โอเค
นี่ไง เคนโตซอรัส
มีที่หลบไหมเนี่ย
ตรงนู้นเหรอพี่ข้างในเลย
อ่าหาที่หลบแป๊บ
มันมีน้ำแล้วก็มีจุด spawn พอดี นี่ข้างหน้าพี่ตรงนี้ดูตรงนู่นโอ้ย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 ตกน้ำ
<laughs> อีกแล้ว
<chuckles> เฮ้ยมันไม่เห็นพี่มันไม่เห็น วันนี้มีซากด้วยนี่
สงสัยเราชอบเล่นน้ำ
เฮ้ยจะสงกรานต์แล้วพี่
ไม่ได้เล่นดิเขาไม่ให้เล่น
โอ้เสียดายเนาะ
กี่ปีแล้ววะเนี่ยลืมหมดแล้ว
โอ้
ลืมบรรยากาศแล้วเนี่ย
โคตรนานเลย นี่พี่นี่ผมจะแนะนำจุดนี้ครับจุดนี้คือจุดที่ทำให้ผมรอดชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้
อ๋อนี่เหรอกินไอ้นี่เหรอ
ใช่นี่มัน
โอ้นี่
respawn ใหม่แล้วพี่
เขาคือผู้มีพระคุณของเราเนี่ย
ใช่ขอบคุณมากครับ ใครชื่ออะไรเนี่ย
AI ผู้มีพระคุณ
<chuckles>
แล้วเรานั่งหลบตรงไหน
ก็ตรงนี้เลยพี่เนี่ยนั่งข้างเลย
อ๋อ
เนี่ย
โอเค
ก็แบบขออนุญาตนะครับ
หวังว่า
แล้วก็นั่งรอ นี่เนียนเห็นไหม <chuckles>
หวังว่าเราจะไม่
โคตรเนียนเลย
โดนพบเห็นตอนนี้ จะโตยังเนี่ย
2 ขีดพี่2 ขีด
โอเคอีก2ขีดมีเวลาอีก
ได้เดี๋ยว
ยังมีเวลาเยอะ คืนนี้
นิดนึง 4 ทุ่มพอดีอีก2 ขีด
น่าจะเที่ยงคืน
แต่อีกหนึ่ง เดี๋ยวใกล้แล้วเดี๋ยวผมบอกอีกรอบนึง
น่าจะ 5 ทุ่มเที่ยงคืน
แต่มันก็โตไวนะโตไวกว่าเมื่อกี้เยอะเลยไปอัพมา <chuckles> โอ้นี่สีมันแตกต่างจริงๆเฮ้ย ถ้าดูแบบ ไอพี่ตกนะนั่นน่ะตกนะนั่นน่ะตกนะ
สีเราจะ สีซีดกว่าเฮ้ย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 ได้ยินไหม
ผมไม่ได้ใส่หูฟังพี่ <chuckles>
เสียงมันมีเสียง แต่พี่ฟังให้ พี่เป็นหูแล้วเราเป็นตาให้
โอเคครับได้เลย
เสียงอยู่ทางเนี้ย น่าจะเป็นกินเนื้อ
เดี๋ยวผมจะ
อยากให้เราโตไวๆว่ะจะได้ไปล่า
คอย เฮ้ยพี่อีก2 ขีดแป๊บเดียวอดทนหน่อยพี่นิดเดียวตอนนี้เหลืออีก2
อ่ะอ่ะ อ่ะขึ้นไป
ขีดเอง
ไปนั่งไปนั่งนั่งรอ
นั่งเฝ้าอาหารตรงนี้ไปก่อน
จะล้างอาถรรพ์ได้ไหมวันนี้
โอ้ มาแล้ว คืนนี้เราจะผ่านไปด้วยกันพี่จนรุ่งเช้า
เขาจะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่า
<chuckles> ได้แน่นอนครับ
สักพักวิ่งมาจากด้านบนมาโฉบแตก
ไม่เอานะไม่เอานะ เพราะมันเป็นถ้ำเนี่ยพี่ตรงนั้น
อ๋อเป็นถ้ำ
เดี๋ยวผมอยู่แถวๆนี้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวโดบก่อนโดบอะไรได้โดบก่อน เดี๋ยวแต่
อัพอาหารเรียงแหละ อาหาร
อาหารยัง อัพแค่อันนี้เมื่อกี้เองพี่
แต่โตมามันก็ไม่หิวง่ายหรอก
ใช่แล้วมันต้อง2,000กว่าพี่ น่าจะมีเวลาในการเดินหา เดี๋ยวแบบพอหิวปุ๊บ หาปั๊บเลยไม่ใช่ครึ่งหลอดเอาสักครึ่งหลอดดีกว่าพี่กันเหนียวไว้ก่อนสำหรับผมนะ ครึ่งหลอดต้องไม่ไหวแล้วต้องเดินไปหาแล้วแหละไม่งั้นมึงตายอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่
ต้องหาแล้ว
<chuckles> เดี๋ยวไปหาพี่บูมก่อนตอนนี้ พี่ตกนี่เจ็บนะเนี่ย ตรงเนี้ย
พี่นี่
เฮ้ยพี่
ไม่ต้องห่วงพี่คนดีตกน้ำไม่ไหล
อ๋อ อ๋อตกไฟ
แต่ตกไฟไม่เหลือ
อ๋อ
เฮ้ย ชงมาแบบนี้ก็ต้องเล่นแล้วแหละ
แต่ว่าช่วงนี้คือ <chuckles> ช่วงนี้สงกรานต์นะพี่ลองสักนิดไหมผมว่าแบบมันก็บรรยากาศดีนะตรงนี้นะ กำลังจะสงกรานต์เลย
เนี่ยโดดลงเนี่ย
ใช่เอาไหม
โอ้แต่มันขึ้นยากนะมันไม่ดูดิ ดูดิมันจะมีทางขึ้นไหมเนี่ยดูก่อน
<laughs> โอ้โฮต้องรอ <chuckles>
ดูก่อนท่าน
อย่าดีกว่า
<laughs> มันไม่มีขอบขึ้นเลยนะ
ไม่เสี่ยงดีกว่าพี่ แบบอย่าเราอย่าเสี่ยงปุ๊บเราต้องค่อยๆไปปุ๊บ
เออ นั่นไงเมื่อกี้นี่ถ้าพี่ไม่ห้ามนี่เราโดดลงไปมีโอกาสแตกนะ
<chuckles> แล้วความเป็นเขาเรียกน้องชายแสนซุกซนพี่เออเรายังเป็นผมยังเป็นน้องชายอยู่ตอนนี้ผมยังไม่โตปึ๊บโอเคพี่ใกล้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปใกล้ๆพี่ก่อนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเราดูการเติบโตของน้องชายคนนี้
ไป พี่จะดู พัฒนาการของน้อง
มาแล้ว ปึ๊บ
เห็นชิน <laughs> ยัง
ยังก่อนโอเคใกล้แล้ว
เห็นชิน
ปึ๊บ
เห็นชิน เห็นชิน
นี
นี่โอ้โห
่ มาแล้ว
สีสันนี่แบบ
โอ้
ต่างกันเล็กน้อย
นิดเดียวผม
หน้าตาเหมือนกันไหมหน้าตา ขอดูหน้าตา
หน้าตาผมว่าเหมือนกันนะแต่ว่าสีของพี่จะออกแนวแบบ
เขียวกว่า
อ่อนกว่าไหม
มันเขียวอ่อนเราแบบ
เขียวกว่านิดหนึ่ง
เข้มเข้ม
เข้มๆ
น้ำตาล
นี่ผมเป็นตัวเมียนะเนี่ย
หน้าเหมือนกันนะแต่ว่าหงอนเราไม่มีสีเขียวเหมือนพี่
อ๋อใช่ผมเป็นสีดำล้วนเลย
อ๋อนี่คือความแตกต่าง
นี่โตสักทีครับทุกคนนี่ถือว่าเป็นการล้างอาถรรพ์แล้ว
โตแล้วร้องได้ เย้ล้างอาถรรพ์ได้แล้ว
ขอเสียงคำรามแห่งชัยชนะครั้งนี้ก่อนพี่
อ่า โอเคเรา
นี
ไปกัน่เถอะภารกิจวันนี้
พร้อมแล้วตอนนี้ ลุยพี่
เอาไง
เดี๋ยวขอกินก่อนขอกินก่อน <chuckles> เอาโดให้เต็มที่ก่อน
<laughs> ติดนิสัยไปแล้ว
2,000ใช่ครับแบบกันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้อา ค่าอาหารเท่าไรอะพี่ของพี่เนี่ย
2,250
โอเคแสดงว่าเท่ากัน
อ่าล่าสุดได้ยินซ้ายมือ
เออก็ต้องเท่ากันสินะ ได้พี่
แต่เอาจริงๆก็อยากไปแถวๆกลางแมป หรือเราจะเลาะทะเลดู
ได้เลย
เลาะทะเลก่อนแล้วค่อยขึ้นไปตรงกลางแมปตรงที่เราตายครั้งแรกอะ
เรา ได้เลยพี่
ไป
ไป
ดูวันนี้จะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะตามพี่เองแต่ตอนนี้ตัวเราก็เท่ากันแล้วนะเนี่ย
เท่ากันเท่ากัน
โอเค
แต่วันนี้เราจะโชคดีเจอคนหรือเปล่าหรือว่าคนออกคนยังอยู่ยังเยอะ
คนน่าจะได้อยู่เพราะว่าเราเล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่ คนเยอะที่สุดนะพี่
ปัญหาคือถ้าเกิดว่าเราไปล่าตรงที่คนเยอะๆอะเราจะแหลก
โอ้โฮหรือว่าเราจะค่อยๆไต่ไปดีไหมแบบเจอใครแล้วก็ค่อยหาเป้าหมายไป
เราจะแหลก ถ้าเราล่าขอบทะเลอ่ะมันก็ยังพอไอ้ล่าได้นะแต่ถ้าไปตรงที่แบบคนอยู่กันสักห้าตัวเนี่ยเราอยู่
อ๋ออยู่ยาก
เราเหมือนเรามาเล่นโซนอื่นอ่ะ ถ้าเรากด
อาครับ
กด play ธรรมดาเหมือนมัน auto เข้าโซนเอเชียนะ
อาครับ
แล้วพี่เล่นมันไม่ lag แต่อันเนี้ยนี่พี่เจอข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อ๋
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยไดโลเหมือนกัน
ไปพี่ ตาม เอาเลยพี่เฮ้ยหรือว่าเราจะเอาไหมไหนผมไม่เห็นอะ
เอาเลยเหรอ เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม นี่ไงเอาเลยเรา
โอเคพี่เอาเลยไหม
คาดิบาว
เดี๋ยวผมจะ support ไปแล้วพี่
เอาเลยเอาเลยมานั่งมานั่งมานั่ง
เอาเฮ้ยเอาได้เอาเลย
เหยื่อรายแรกกันเลยกันเลยกันเลยไม่เจ็บพี่ไม่เจ็บกันเลยกันเลยมั่วเลยมั่วเลย
เฮ้ย เอาเลยดู แล้วเอาดิเอาดิเอาดิ
ยำเลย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 
เฮ้ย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 พี่ไอ้
เฮ้ยเรา
โอ้โฮ
คานิบาว
พอดีเลยนี่แหมคิดจะนั่งแต่ว่า
เฮ้ย
ผมเมื่อกี้ผมก็
เรานั่งก่อนนั่งก่อนเรานั่งก่อน
ดันไปยืนข้างหน้าปากมันพอดี
เราเจ็บอะเลือดเราลดอะ
อ๋อเดี๋ยวผมติด bleeding
ใช่ใช่
อา โอ้โฮเมื่อกี้ผมก็เออทำไมเป็นตรงปากมันพอดีเลย
<laughs> เราเข้าตรงป่าเป็นไง
<chuckles>
พี่วิ่งมาปุ๊บมันนั่งพอดีไง
มันก็ อ๋อมันกำลังจะแบบเราฝูงเดียวกันนะเพื่อนอะไรอย่างงี้พี่โอ้โฮพี่ไม่เป็นไรนะเพื่อความอยู่รอดของเรา
พี่ที่แบบ ใครเพื่อนแก
<chuckles> แบบโอ้แต่ว่า <tsk> น่าสงสารเขาเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเราเจ็บมาเยอะพี่เราก็ต้อง
เราคานิบาลไง
อย่างงี้หน่อยเฮ้ยพี่ข้างหลังเหมือนมีอะไรเปล่านี่ๆๆๆอ๋อนั่นซากเปล่า
ซาก
ข้างหน้า
ซากซากซาก
ซากโอเคไปเลยพี่
เราไปล่าต่อคืนนี้เรายังสนุกต่อได้จนถึงเช้า
เอาเลยคืนนี้พี่มาแรงพี่โตเต็มที่แล้ว
ไดโลขอบตาดำ เฮ้ยเราก็โตเต็มที่แล้วเราต้องช่วยกัน
<chuckles> ไปเลยครับไปเลย
ในที่สุดพี่ก็เลี้ยงน้องโตเย่สำเร็จ โคตรภูมิใจ
ต้องขอบคุณพี่บูมด้วยครั้งนี้ วันนี้จะตามพี่บูมไปพี่บูมเป็นพี่ชายที่แสนดีเฮ้ยพี่มันตรงนี้เปล่าเนี่ยตรงอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เนี่ยพี่เวลาพี่จะหันหน้าลองหันกลับแล้วมันหมุนกลับด้วย อยากให้เป็นแบบ
อ๋อใช่
กด alternate ได้กดค้างแล้วหมุนอ่ะไม่ต้องให้มันเดินไปอ่ะ
ใช่ อ๋อ
เหมือนพับจีอ่ะ
ครับมัน เพราะเราจะดูข้างหลังแล้วไม่ได้เลยแบบใครตามมาก็
ใช่มันต้องถ้าเราหันปุ๊บมันเลี้ยวเลยอ่ะ
อาใช่ครับ ไม่แน่พี่ในอนาคตพี่ลอง complain ดู <chuckles> เผื่อได้ อาจจะมีก็ได้พี่ระบบแต่ว่าเขาอาจจะไม่อัปมา
ใช่มันก็เพิ่ง ก็ไม่นานนะเกมเนี้ย
ไม่แน่นะผม
เพิ่งทำ
ใช่ครับ แต่ว่ากว่าจะอัปเดตแต่ละครั้งก็ใช้เวลานะเนี่ย กินน้ำหน่อย ปึ๊บ
ผมหมดไปกี่ขีดอะเติมแล้ว
2 ขีดพี่ <chuckles>
<laughs> เรานี่แบบย้ำคิดย้ำทำนะเดี๋ยวนี้
ไม่ได้แล้ว ใช่แล้ว มันต้องปลอดภัยไว้ก่อน
กลายเป็นคนย้ำคิดย้ำทำ
ใช่กันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้แหมพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอทดสอบขอทดสอบยืดนิ่งก่อน
อาครับ
อ๋อทะลุตัวได้โอเคถ้างั้นก็สามารถวิ่งผ่านกัดได้
อาแบบ
โอเค
ก็พวกเดียวกันน่าจะไม่เป็นไร โอเค ก็ค่อยๆย่องไป
ประเด็นคือไม่มีปุ่มย่อง มันย่องได้นะแต่ทำไม
ก็ กด กดกด ก็ต้องกด C อะพี่นี่ไง
เอ้าทำไมเราย่องได้พี่ไม่ได้
กด C ครับพี่มีได้เปล่า
ไม่มีอะพี่ไปตั้งค่าอะไรมั้งแล้วค่อยตั้งแล้วกันพี่ไม่ย่อง
อ๋อ
พี่เป็นคนโผงผาง
<chuckles> สายลุยอย่างเดียวเลยเนี่ย โอเค
มีแต่ซากว่ะ
เรารู้เรามาถูกทางเปล่าพี่หรือว่าเราต้องไปอีกทางหนึ่ง
ใช่ใช่ทางนี้แหละเฮ้ยทำไมพี่หันกลับเอง
อาๆๆอย่านะอย่านะ
เรามาถูกทางแล้ว ใกล้ถึงจุดที่เราตายตอนแรกอะ
แรกเราต้องมา
<coughs> นี่ไง นี่ไงไอ้เกาะนั่นน่ะ
อาถรรพ์ อ๋อนี่ไงเออตรงนี้เลยพี่ตอนผมตายตอนแรกผมตายตรงนู่น ตรงที่เดินมาเมื่อกี้อะ แต่เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงปอ แมงปอพี่ไม่มีอะไรแมงปอ นี่คือดูหน้าต้องดูหลังด้วยนะพี่ไม่นั้นแบบโอ้โฮใครมาจ้วงหลังนี่โอ้โฮเจ็บเลยนะเนี่ย
เวลาดูหลังนี่ต้องหมุนกลับอ๋อต้องกด W ไปเลยเหรออ๋อ
ปุ๊บ กด W เลยพี่
มันเวลาหมุนเวลามองข้างหลังอ่ะมันต้องหันหน้าต้องเลี้ยวตลอดเลย อันนี้อยากให้เขาแก้
ใช่ครับทำยังไงก็ต้องหยุดเดินอะพี่ ต้องหยุดเดินใช่ไหม
หยุดเดินแล้วหันได้อยู่ แต่มันก็เสียจังหวะ
ใช่ แต่ว่ามันจะเป็นการไม่ปลอดภัย เฮ้ยเฮ้ยมันสงบดีเฮ้ยแปลกๆเฮ้
มันทำไมสงบ เดี๋ยว แล้วทำไมตอนที่เราตอนเด็กมันไม่สงบมันทำไม
ไหนดูซิมีคนมีคนเปล่าเนี่ย
อีกแบบหนึ่ง ทางนี้มีไหม มีใครแอบซ่อนหรือเปล่า ไม่มี งั้นต้องขึ้นทางเนี้ย มันจะมีบ่อน้ำพี่จำได้ว่าเคยเห็นพวก กินพืชมันขึ้นไปอยู่
โอเคครับได้เลยเฮ้ยข้างหน้าอะไรสว่างๆอ๋อน้ำตกหรือเปล่าพี่
คือน้ำตก
โอเคเรามุ่งหน้ากันต่อไปตอนนี้เวลา ตี 1:30 นะครับเป้าหมายแรกเราก็จัดการไปแล้วเหลืออีกต้องมีเป้าหมายอีกใช่ไหมพี่
ต้องมีอีก เราไม่อร่อยพวกเดียวกันพวกสัตว์พวกเดียวกันไม่อร่อยแต่เราก็กัดไปแล้ว
<chuckles> เราเพื่อความอยู่รอดแหม
เอามันนี่แหละ
เออๆพี่ เอาไงพี่กระโดดเปล่า
ไม่มีมันเป็นทางตันสุดแมป
ข้ามไหม อ๋อโอเคครับ
ทางนี้ทางนี้
งั้นไปทางนี้ดีกว่า โอ้โฮเดินแบบเป็นคู่เลยเนี่ยดูแล้วน่าแบบนี่โอ้โฮพี่ต้องเล่นแบบเป็นกลุ่มนะคือแบบ
น่ากลัวเออถ้ามาสัก
น่ากลัวมากเลยเนี่ย
หกเจ็ดตัวแบบหลอนน่ะ
ใช่ แบบโอ้โฮแก๊งนี้มาแรงอะมาเต็มเลยอะใครๆก็หนีหมดเลย มันก็ดีนะพี่เป็นการแบบได้ช่วยเหลือกัน
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ย
ใช่
น้ำหรือโคลน
น้ำ
กินน้ำก่อน
อ่ะ
<chuckles> ขีดเดียวก็เอา
พี่ดูเราอยู่พี่ดูเราอยู่พี่ว่าเราต้องไปกิน
<chuckles> ขีดเดียวก็เอาพี่โอ้โฮ
<laughs> เรากลายเป็นคนย่ำคิดย่ำทำแต่ตอนไหนเนี่ยพี่เจอเหยื่อ
<chuckles>
เฮ้ยพี่เจอเหยื่อ
เฮ้ยพี่เฮ้ยได้เลยพี่
เฮ้ยแต่มันใหญ่มากมันใหญ่มากเฮ้ยมันสู้ไดโลอยู่ ช่วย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ไปพี่เอาเลยเฮ้ยๆๆๆๆๆเฮ้ยเซราโก
ไดโลแตกไดโลแตกระวังนะพี่ไปกัดมันซ้ำมันนั่งมานั่งกันเลยกันเลยลุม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 นี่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 โอ้ยพี่ติดพี่ติดพี่ติดลุมมันลุมมัน
ไปพี่เฮ้ยมันนั่งแล้ว พี่นั่งเลย ลุบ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  ลุบลุบ เฮ้ยเฮ้ย
ไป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 
โอเคพี่ได้ไหมได้ไหม
เลือดพี่หายนิดนึง
มัน
ถ้าไม่ไหวหนีถ้าไม่ไหวหนีถ้าไม่ไหวหนี
มันตามพี่มันตามพี่อยู่ มันตามพี่ครับมันตามพี่มันตามพี่อยู่
โอเคโอเคพี่หนีอยู่พี่จุกพี่จุก
ผมกำลังดูพี่อยู่
อุ้ยชิบหายแล้วพี่หยุดพอดี
มันตามพี่ไหวไหมผมช่วยไหม
ช่วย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 พี่เลือดหายไปจะครึ่งหนึ่งละ
พี่ เอาเลยพี่
มันตามอยู่ไหมบอกเลยบอกเลย
มาเลย มาเลยตามอยู่ตามอยู่พี่
โอเคบอกเลยบอกเลยเดี๋ยวพี่พักแป๊บนึง
อุ๊ย ได้ครับ
ตายยัง
มันเริ่มมันหนีแล้วหนีแล้ว
มันหนีมันหนีมันหนีมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
หนีแล้วพี่ มาเลยพี่มันหนีแล้วผมกำลังไล่อยู่ครับ
ตาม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 
เอาเลยปุ๊บ
คลิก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 ขวาแรงกว่านะ
ครับโอเคปุ๊บ
โอ้ยพี่เจ็บ
เฮ้ยพี่โอ้พี่ไหวไหมพี่หนีก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย บวกเลยบวกเลย
เดี๋ยวผมกำลังแป๊บหนึ่งปุ๊บโอเค
นี่ไงโดนโดนโดน
โดนอยู่ครับ
ไปไหนวะ
มาดิมันหนีแล้วพี่ทางนี้
ตามเลยตามเลยเราตาดี
ปุ๊บ โอ้
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยพี่
ตายสวยน้อง
มาแล้ว
<laughs> เย
นี้่เป้าหมายที่2ของเราวันนี้
mission complete เย
สุดยอ้ดตบมือครับทุกคน
เฮ้ยสำเร็จเว้ยภารกิจ
โอ้เอาเลยครับมื้อนี้
นี่ถ้ามาตัวเดียวไม่ไหวนะมัน
ใช่ครับ
แต่
มัน
ดีอย่างหนึ่งคือเรากัด bleed แรงแต่มันกัดพี่ไม่มี bleed น้อยมาก
แต่ว่ามันกัดแรง <chuckles>
แต่ถ้าเป็นเกมอื่นอ่ะถ้าเป็นเกมอื่นตัวเนี้ยคือไอเซราโตเนี่ยกัด
ใช่
bleed แรงมากตกเลือดเยอะมาก
อ๋อ
แต่เกมนี้เราโชคดีหน่อยที่แบบเออ
ครับ บีบไม่มันบีบไม่เยอะแต่ว่าตัดแรง
ใช่
อา
แล้วพี่อัพ
โอเคอาหารมื้ออาหารเขาเรียกอาหารมื้อที่2ของเราวันนี้ก็ประสบค่วามสำเร็จ
ใช สำเร็จ แต่พี่ตัวติด
ไอ้นี่ก็แบบ เฮ้ยได้ไหมพี่
พี่ติดบั๊ก
ได้ยังเอาได้ไหม
พี่พยายามหมุนออกคอพี่ติดอ่ะ โอเคโอ้ย
ปึ๊บๆเออผมช่วย
ได้ละได้ละ
อาโอเค เฮ้ยเราต้องเฉลิมฉลอง
สุดยอดแล้วว่ะ
อันนี้ก่อนพี่
เอาไงเรา
ดูเป้าหมาย
พาต่อไปเดี๋ยวรวมฝูงเยอะๆเดี๋ยว
ไปด้วย ได้เลยครับพี่เราต้องหลายๆคนแล้วแหละ
พาเพื่อน โอเค ยังไงเรา
เราจะได้ล่ากันแบบสนุก
วันนี้ พอหอมปากหอมคอแล้ว
ใช่ครับก็วันนี้ก็ถือว่าพี่บูมทำภารกิจสำเร็จแล้วก็รวมไปถึงผมนะครับต้องขอบคุณพี่บูมด้วย
ก็ ใช่เราร่วมมือกัน โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับภารกิจของผมนะดูแลน้องชายแล้วก็ภารกิจของน้องภูนะครับที่เขาล้างคำสาปจนโตได้นะครับก็สำเร็จลุล่วงแล้ว ก็สำหรับวันนี้
ใช่ครับ
พวกเราก็จะขอไปพักก่อนแล้วกันนะเอาไว้เราจะมาเล่นกันใหม่ใน part หน้านะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วย วันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ <laughs> ออกเลยเหรอ
ครับแต่ว่าพี่ผมบอกอะไรพี่ก่อนนะพี่ผมขัดไม่ทันผมหลุด <chuckles> ใช่
ฮะ เอาหลุดแล้ว
ใช่ คือกำลังจะขอบคุณเลย <chuckles>
โอเค โอเค ไปแบบ <laughs> ไปแบบว้าไปเลยคามุย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วาร์ปเลยขอบคุณครับวันนี้
โอเค
<chuckles> สวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ